แต่สิ่งที่ผมมีข้อสังเกตเพิ่มเติมคือว่าหนึ่งก็คือการรายงานในที่ประชุมครม.เนี่ยไม่มีใครกระโตกกระตากอะไรเลยก็คือเหมือน
ก็ไม่เป็นไร
ครับ
กับก็แค่โอเครับรู้เป็นข่าวดี
อืม
ที่รัฐมนตรีคลังรายงานให้ครม.ทาง รองนายกเศรษฐกิจสุพัฒน์พงศ์หรือว่าตัวนายกเองที่บอกว่าเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเนี่ยก็ไม่รู้อะไรเลยเหรอก็คือว่าซึม
ครับ อืมอืม
ในสิ่งที่รายงานไปและไม่มีข้อสงสัยอะไรกับเรื่องของตัวเลขหนี้ครัวเรือนซึ่งปีที่แล้วนายกเป็นคนสั่งเองใช่ไหมว่าเป็นปีแห่งการแก้หนี้ครัวเรือนแต่ขอโทษมันเพิ่มเอาเพิ่มเอาท่านไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอกับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าวันนี้
ครับ ถูกต้องครับ
แบงก์ชาติเนี่ยออกมาเรียกว่าเรียงแถวหน้ากระดานเลยอ่ะ ชี้แจงเรื่องของผลกระทบจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยว่าไม่ส่งผลกระทบอ่ะแต่ผม
<laughs>
พยายามดูนะอาจารย์อารักษ์อาจารย์สุรชัยว่าเฮ้ย ตัวละครกับแบงก์ชาติที่ออกมาพูดเนี่ยเป็นระดับไหนผู้ว่านั่งหัวโต๊ะหรือเปล่าแล้วก็ชี้แจงหรือเปล่า
อืม
หรือถ้าต่ำกว่าผู้ว่าก็ต้องเป็นรองผู้ว่าหรือผู้ช่วยผู้ว่าแต่ขอโทษเป็นระดับผู้อำนวยการฝ่ายอาจารย์ครับ
อืม
สุรชัยเฮ้ยนี่มันคืออะไรอ่ะทำไมตัวขุนไม่ออกมาอธิบายเองอ่ะหรือแบงก์ชาติมองว่าเรื่องนี้ไม่ซีเรียสในขณะที่ชาวบ้านเขาซีเรียสนะอย่างที่ตัวเลขที่อาจารย์อารักษ์และอาจารย์สุรชัยพูดเนี่ยเฮ้ยตัวเลขหนี้ตกชั้นหนี้อะไรต่อมีอะไรโตขึ้นเป็นเท่าตัวเนี่ยคุณไม่ซีเรียสเหรอแล้วคุณพูดเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นชิวๆในขณะที่ชาวบ้านเขาจะเป็นภัยอยู่ตอนนี้แล้วผมมาอยู่ที่นี่ที่กาฬสินธุ์อาจารย์ผมก็สังเกตการพี่น้องเกษตรกรเนี่ย
อืม ครับ อืมอืม ครับ
หน้าตาไม่ค่อยจะสเบยอ่ะ ผมก็ถามคุณเป็นไรบอกว่าเป็นหนี้ธกส.
อืม
ผิดนัดชำระก็โดนเช็คบิลบวกค่าปรับอีก
อ๋อ
6%
โอ้
เฮ้ย
ครับครับ
โดน 6% นะอาจารย์ผิดนัดชำระเนี่ย
อืม
เฮ้ย ดอกเบี้ยเสีย 7% ผิดนัดติดปาเข้าไปอีกเกือบท่วมดอกเบี้ย
อืม
แล้วอย่างนี้มันคืออะไรอ่ะ ตรงนี้มันแล้วกำลังซื้อจะมาจากไหนแล้วเศรษฐกิจจะเดินไปได้ยังไงสิ่งที่รายงานในที่ประชุมครม.เนี่ยมันย้อนแย้งอะผมว่าเฮ้ยความน่ากังวลเรื่องเงินเฟ้ออันเนื่องมาจาก
อืม
อุปสงค์ภายในประเทศในขณะที่กำลังซื้อมันไม่มีอ่ะคนไม่มีสตังค์จะไปซื้อแล้วมันจะไปดันเงินเฟ้อได้ยังไงอุปสงค์
ครับ ใช่ใช่ ใช่
ตรงนี้
ผมว่าต้อง <coughs> ผมว่าต้องสังคายนาอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็ไอ้ที่ตลกที่สุดเลยนะครับพี่ผมเพิ่งนึกได้ว่าจะมาแซว
ครับ
พี่บ๊วยเหมือนกันคือในรายงานที่อยู่ในอันเนี้ยที่เสนอครม.เมื่อวานเนี่ยนะครับเขาบอกงี้ครับว่าการดำเนินงานนโยบายทางการเงินกนง.ได้มีมติเอกฉันท์เมื่อวันที่ 25 มกราคมและก็ 29 มีนา 66 ให้ปรับขึ้นดอกเบี้ยจาก 1.25 เป็น 1.5 และจาก 1.5 เป็น 1.75 ผมก็นึกว่าผมจำผิดนะว่าดอกเบี้ยมัน 2% ไม่ใช่เหรอวะปรากฏว่ารายงานมันรายงานไม่ครบพี่
ใช่
มันขาดรายงาน
ใช่อ๋อ
31 พฤษภา 66 ไป
เออ
ครับ
เออ
คือเขาจะอาจจะอ้างได้นะว่าอันเนี้ยมันเป็นไตรมาสหนึ่งเป็นไปได้นะ
อืม อ่า
เป็นไตรมาสหนึ่งเขาอาจจะแก้เกี้ยวได้เอ้ยมันไตรมาสหนึ่งเพราะนั้นก็รายงานแค่นี้ถูกต้องแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยคือปัญหาที่ผมว่าต้องสังคายนาไงครับคือไตรมาสหนึ่งไม่หนึ่งไม่รู้อะแต่ว่า
ครับ อืม เจ๋งที่สุดอ่ะ
ข้อมูลมันไม่ up to date นะครับแล้วคุณตัดสินใจแบบนี้ไปแล้วเอาเข้าสมมุติว่าต้องเป็นไตรมาสหนึ่งนะครับคุณต้องเข้าไปตั้งแต่เมษาครับ
เออ ครับ อืม อืมครับใช่
ถ้าไตรมาสหนึ่งนะครับตัวเลขนี้ต้องเข้าไปตั้งแต่เมษา
โอ้โหดีเลย
หรือเต็มที่ก็คือหลังสงกรานต์ถูกไหมครับนะเพราะว่าตัวเลขนี้มันไม่ใช่ปิดบัญชีมันไม่ต้องปิดงบไม่ต้องอะไรเป็นแฟกต์ที่เสนอมาหรือเต็มที่เนี่ยก็คือ1พฤษภาเอาแต่ไม่ใช่
สองเดือนเออ ครับ อืม ใช่ เออ
13มิถุนายนครับหลังจากกำลังจะหมดไตรมาส2แล้วพี่
เออ
เฮ้ยไตรมาส2กูจะหมดแล้วคุณเพิ่งเอาตัวเลขไตรมาส1มาให้ผมฟังแค่เนี้ยผมก็บอกว่าสอบตกแล้วพี่
ครับ อืมอืมใช่
นะอันนี้ผมก็ไปอ่านตอนแรกผมก็นึกผมจำผิดนะผมว่าเอ๊ะมัน 2% นี่หว่าไปดูในนี้บอก
ครับ
1.75 พอไปดูก็คือรายงานไม่ครบก็คือรายงานแค่29มีนาซึ่งตัวเนี้ยครับ
อืม
มันทำให้เห็นเลยว่า ประสิทธิภาพหรือว่าข้อมูลหรือว่าความทันต่อเวลาทันต่อสถานการณ์ของรายงานที่จะนำเสนอให้ครม.พิจารณาหรือทำอะไรต่อไปมันไม่
ครับ
up to date
เออ
นะมัน out of date อย่างที่ผมบอกไงครับวันนี้มาพูดได้ยังไงเงินเฟ้อ ส่งออกมีแนวโน้ม
อืม
ฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัดอย่างต่อเนื่องเนี่ยในเมื่อมันติดลบมากกว่าเดิมอีกนะครับเดือนเมษาเนี่ยอะไรเงี้ยเป็นต้นและตัวเลขทั่วโลกเลยมันเห็นชัดอยู่แล้วมันติดลบหมดอย่างเงี้ยนะครับอเมริกาเองเขายังยอมรับเลยว่าเอ้ยมันต้องทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยครับ
ครับ เออ ครับ
เนี่ยขอโทษ
เอ๊ะมันเป็นไร
ผม
คลายเครียดใช่ไหมอาจารย์สุรชัย
แทรก <laughs>
อ่านแล้วสบายใจไม่เครียด
นี่ผมกลับไปดูตารางตกชั้นอีกทีนะเพื่อป้องกันว่าเราไปเดี๋ยวไปพูดไม่ดีแล้วเดี๋ยว
ครับ
ทางผู้ใหญ่แบงค์ชาติก็จะเข้าใจผิดหรือเปล่า
นะฮะ
จริงๆจริงๆแก้ให้นิดนึงก่อนของพี่บวยคือว่าระดับผอ.ในของแบงค์ชาตินี่ถือว่าใหญ่แล้วนะ
อืม
เพราะว่าเขาเป็นกลไกสำคัญเป็นระดับซีเนียร์หมดแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเข้ามาพูดว่าไม่กระทบก็ต้องเชื่อ
อ่าฮะ เออ
แต่พอผมย้อนกลับไปดูในตารางตกชั้น
ครับ
SM
อืม
30 วันถึง 90 วันเนี่ยไอ้ตารางในอาจารย์รักษ์ commercial loan
ครับ
อืม
อาจารย์ลองไปดู commercial loan เนี่ยที่มันเป็น float rate อะ
ครับ
อืม
21,000 ล้านเนี่ย
ครับ
ขยับไปเป็น 47,000 ล้าน
อ่า
โอ้โหนี่มันท่วมเลย
ครับครับ
เกิน 100%
118%
อ่า
อ่าฮะ
ครับ
อาจารย์ไอ้ตัวนี้เห็นชัดมากเลยคือ
เออ
SME แน่ๆเลยนะ
ครับใช่ใช่ใช่
เออ
อันนี้เป็น commercial loan เป็น OD
ครับ
เป็นเงินกู้
อืม
ผมเลยคิดว่าอันนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่หรือไม่ใช่ทั้งระบบหรือเปล่า
อืม
ครับ
ครับ
นะครับเพราะทั้งระบบเนี่ยสินเชื่อ SME มันเป็นแสนล้าน
ครับ
อืม
นะครับอันนี้เฉพาะ OD หรือเปล่าหรือเฉพาะ commercial loan แปลว่าอะไรหรือเป็น
อืม
commercial loan ที่อยู่ใน personal เหรอ ที่อยู่ใน
อืม
อืม
บุคคลเหรอเป็นอาชีพอิสระที่กู้สินเชื่อธุรกิจซึ่งปกติก็กู้ไม่ได้เท่าไหร่
ครับ
อ่า
แต่กันนี้ในตารางนี่ดู 21,000 กว่าล้านซึ่งเยอะสุดแล้ว นะครับ
อืม
ครับ
21,000 โดดขึ้นไปเป็น 47,000 ล้าน
40,000 ล้านครับ
เห็นไหมอาจารย์ในตัวเลขใช่ไหม
ครับ
ครับครับ
ไอ้อย่างเงี้ยเราจะอนุมานหรือสันนิษฐานว่ายังไง
อืม
ถ้าสมมุติตัดประเด็นเรื่องว่าไม่เกี่ยวกับการเพิ่มขึ้นของการปรับอัตราดอกเบี้ยมาหลายครั้งเนี่ย
เออ
ตั้งแต่ไตรมาส
ครับ
2ถ้าเราตัดประเด็นนี้ออก
อืม
มันก็จะไม่มีทางอื่นเลยที่ย้อนกลับไปที่เรื่องภาวะเศรษฐกิจมันแย่มาก
อืม
มันถึงทำให้หนี้เงินกู้ทางด้านธุรกิจมันตกชั้นเยอะขนาด
อืม
ครับ
เท่าตัว
ครับ
ซึ่งอันนี้
อืม
ผมว่ามันถ้าพูดแบบนี้ ภาพใหญ่ของเรากระทบแรงนะ
ฮะ
มันจะกลายเป็นเหมือนภาพใหญ่เศรษฐกิจเราแย่จริงๆนะ
ใช่ ครับอ่าฮะ
ซึ่งมันก็เอ๊ะท่องเที่ยวมันก็กลับมาแล้วนะ โควิดมันก็ระบาดน้อยลงแล้ว
ครับ
เนี่ย
อืม
อะไรต่างๆก็เหมือนกับเริ่มกลับมาแล้วนะยอดห้างยอดขายของยอดอะไรต่างๆก็ดีขึ้นยอดเก็บแวตเก็บอะไรต่างๆก็เพิ่มขึ้นนะ
อืม อืม อืม
อืม
อืม
แล้วมันเกี่ยวกับอะไร
เออมันเหมือนกับคนเลือดตกในนะอย่างที่อาจารย์สุชัยตั้งข้อสังเกตเลือดก็เติมเข้ามาเยอะแยะไปหมดนะ มันแทนที่จะกระปี้กระเป๋าเปล่งปลั่งเฮ้ยแล้วทำไมยังซูบซีบอยู่วะ
ฉะนั้นเนี่ย
แล้วมันหายไป
ผมคิดว่า
เออ
ต้องลองทำการบ้านต่อ นะครับลองทำการบ้านต่อว่าจริงๆแล้ว
ครับ
ประเมินว่ามูลเหตุของมันมีเหตุในที่เกิดขึ้น นะเดี๋ยวก็ต้องขออนุญาตนำหลักของท่านรักษาการนายกนะ
อืม
<laughs> ทุกสมุทัยนิโรธ
ครับ
ครับ
มรรค มาจับนะอาจารย์รักษ์นะ
<laughs> ครับ
ว่าตอนนี้ความทุกข์มันคือหนี้ตกชั้นมันโต มันเยอะ
เออ
สมุทัยมันคืออะไร
ครับ เออเออ
จริงไหมฮะ แล้วนิโรธมันจะ
ฮะ
ออกแนวไหน
อืม
อืม
อืมอืม
แล้วถึงว่ามรรคแปดว่าจะใช้วิธีกี่วิธีอาจจะ หลายวิธีมากกว่า 8ก็ได้
ครับ
ใช่ใช่ครับ
มา
<laughs> อันนี้คือดูจากตัวเลขแล้วชักเป็นห่วง
โอ้เออ
นะครับ
คืออันนี้เหมือนกับว่าตัวชี้วัดเรื่องสุขภาพอนามัยความสมบูรณ์แข็งแรงของสุขภาพเศรษฐกิจของเราเอง